ทำไมสื่อเวียดนามหลากหลายสื่อมีการแฉใน 3 ปีซ้อนที่ไทยคือลูกรักของ FIVB เพราะเหตุผลอะไรบ้าง และได้ซีนล่าสุดที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า สาวๆบราซิลระดับโลกจะขอถ่ายรูปกับสาวไทย ถึงแม้ว่าสาวๆบราซิลจะชนะ และสาวไทยจะแพ้ แต่มีโมเมนต์ระดับโลกเกิดขึ้นมาทำให้เวียดนามคิดถึงในโมเมนต์นี้เอาไว้อย่างไรบ้าง สื่อต่างชาติและช่างภาพ FIVB มีการเปิดเผยอะไรแบบนี้จนทำให้เวียดนามแบบมีจุกอกหลังจากรู้ข่าวนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ โกคิเซโอรายงานถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยโด่งดังไกลไปทั่วโลก โดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงไทย สื่อมีการเปิดเผยเอาไว้ชัดเจนว่าตอนนี้การแข่งขัน VNL 2024 ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะพ่ายแพ้ต่อบราซิล แต่ได้ซีนโลก เนื่องจากนักกีฬาบราซิลหลากหลายคนเอง เดินเข้าไปหาสาวไทย แล้วมีรูปเป็นซีนทำให้นักข่าว FIVB มีการถ่ายรูปไว้ แล้วคนทั่วโลกก็แชร์เอาไว้ เป็นโมเมนต์รอยยิ้มระหว่างนักกีฬาไทยกับบราซิล ถูกพูดถึงจากคนทั่วโลกอย่างรวดเร็ว แม้แต่ทางกาบี้นักกีฬาระดับโลกรวมถึงจูเลียเบรกแมนมีการเปิดเผยว่านักกีฬาไทยเนี่ยไม่ยอมให้ลูกตกพื้นเลยได้โดยง่าย และนักกีฬาไทยวิ่งทั่วสนาม เกมรับของเขาจึงดี ขณะฉันอยู่นอกสนามก็คืออยู่ในโซนคอกเอาไว้นะ เรารู้ยังเลยนะว่าเกมในการแข่งขันเนี่ยใน2เซตแรกเล่นยากกับทีมชาติไทยไปอย่างมาก แล้วเหลือเพียงแค่อีกเซตเดียว เพราะว่าโฆษก FIVB ไปสัมภาษณ์เธอ สัมภาษณ์เนี่ยมันเสียงดังมากๆ เราเนี่ยตั้งสติในการเล่นยากมากๆ เนื่องจากกองเชียร์ชาวไทยเนี่ยต้องพยายามเชียร์ทั้งทีมชาติไทย แล้วก็เชียร์ทั้งทีมชาติบราซิล แล้วพอมันแต้มต่อแต้มต่อแต้มไปเรื่อย กองเชียร์ชาวไทยเนี่ยเชียร์ทั้งสองฝั่งแบบมีอารยะ โดยไม่ได้มองว่าเกมเนี่ยคู่แข่งจะเบียดคู่คี่สูสีกันขนาดไหน แต่เป็นเกมที่หวาดเสียวทุกๆแต้มทำให้รู้สึกเลยว่ามันเป็นเกมในการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม เพราะนักกีฬาบราซิลไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ตั้งแต่ในปีที่แล้วจนถึงปีปัจจุบัน และเขาเชียร์กันทุกๆแต้ม กองเชียร์ชาวไทย ไม่ได้เชียร์เพียงแค่ทีมชาติไทย แต่เขาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลทำให้ถูกพูดถึงจากนักกีฬาระดับโลกหลากหลายคน กาบี้ จูเลียเอง ทีเนี้ยพอนักกีฬาระดับโลกมีการเปิดเผยว่าเจ้าภาพไทยกองเชียร์ชาวไทยสร้างวัฒนธรรมระดับโลกเอาไว้อย่างไร สื่อเวียดนามและแฟนๆเวียดนามก็หยิบยกประเด็นออกมาพูดตั้งแต่ในปี 2022 เลยว่า สื่อเวียดนามมีการรายงานนะว่าเป็นระยะเวลาหลากหลายเดือนแล้วที่ทางเพจ VolleyballWorld ภายใต้การดูแลของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ยังคงใช้รูปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นรูปหน้าปก จากเกมในการแข่งขัน ตั้งแต่นู่นเลยจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เปลี่ยนรูป ผลเนี่ยมันก็ดูโดยตรงแล้วเนี่ยว่าทำไม FIVB จึงใช้รูปนักกีฬาไทยอยู่น่าจะเป็นนักกีฬาทีมอื่นๆ แฟนๆชาวไทยก็เคยถกเถียงในเรื่องนี้กับแฟนๆเวียดนามแล้วว่า ถ้าเขาใช้ทีมอื่นนอกเหนือจากการแข่งขันใน VNL นี่สิแปลกแต่นี่คือทีมที่เข้าร่วมในการแข่งขัน VNL จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แฟนๆเวียดนามจึงมีการถกเถียงว่าตั้งแต่ปี 2022 แล้ว ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยติดเพียงแค่อันดับที่ 8 และในรอบนี้ 2024 ก็ติดอันดับที่ 8 อีกทำไมจึงใช้รูปสาวไทยยังคงอยู่ในเพจของ VolleyballWorld หรือว่าอาจจะใช้รูปที่มัน อาจจะมีนัยสำคัญที่มันจะดึงดูดมากกว่านี้อีกหรือเปล่า นี่คือถูกพูดถึงตั้งแต่ปี 2022 ต่อมาในสื่อเนี่ยมีการพูดเพิ่มเติมอีก เพราะว่าแอดนั้นไปรวบรวมมา โดยนอกจากจะภาพปกเป็นเหตุแล้ว สื่อเวียดนามยังชี้ว่าทาง VolleyballWorld เนี่ยไม่ให้เกียรติจากแชมป์เนชั่นลีกในปี 2022 รวมถึง 2023 เนื่องจาก 2022 เนี่ยแชมป์คืออิตาลี 2023 คือแชมป์คือตุรกี ทำให้ยังคงเป็นข่าวดังจากทางสื่อของเวียดนามรวมถึงแฟนๆเวียดนามยังคงมีการหยิบยกประเด็นนี้ออกมาพูด โดยเฉพาะประเด็นที่สื่อของไทยก็ตอบโต้กลับไปว่า อิจฉาหรือเปล่าตั้งแต่ในปี 2565 2566 หรือว่าปี 2022 ถึง 2023 และใน moment ที่มันเหมือนกันในปี 2022 กับ 2024 คือทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 8 พอดี เพราะว่าตอนนี้ก็แพ้บราซิลก็อันดับที่ 8 ทำไมประเทศอื่นต้องมาเดือดร้อนแทนแชมป์หลากหลายประเทศ โดยเฉพาะมาเดือดร้อนในเพจของ VolleyballWorld ว่าไม่เอารูปทีมชาติไทยออกเสียที และประเด็นดราม่านี้ก็ถูกพูดถึงไปเรื่อยๆ จากเพจเองเนี่ยเขาคงมองว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยมีความใจสู้ และมีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ แม้แต่จะตัวเล็ก แต่ก็หมั่นฝึกฝนอย่างหนัก กระทั่งก้าวเข้ามาสู่ระดับโลกได้ หลังจบทัวร์นาเมนต์ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งในอันดับที่ 14 ในคราวที่แล้วเนี่ยคือ 204 คะแนน ในรอบนี้คือไม่ถึง 200 คะแนน แต่อยู่นี้ 196 คะแนนกว่าๆแล้วก็เกมในการแข่งขันเองไปรองแค่จีนกับญี่ปุ่น แล้วขึ้นมาแซงเกาหลีใต้ เหมือนกันเลยใน 2022 ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะมีผลงานได้ไม่ค่อยดีเมื่อเปรียบเทียบกันในปีก่อนๆ แต่เขาก็มองว่าการที่ทีมชาติไทยสามารถสร้างสถิติด้วยการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในปี 2022 ครั้งแรกของสาวไทย หรือในปี 2024 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ ถือได้ว่าก็เป็นการสู้อย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด แล้วก็เป็นการตกรอบด้วยการแพ้ต่อทีมระดับโลกที่สูงกว่า ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่การที่ทีมชาติแต่ละทีมชาติไม่ว่าจะเป็นอิตาลีแล้วก็ตุรกีเองเนี่ยทำไมเขาไม่เรียกร้องให้เปลี่ยนรูปของเพจนี้ไว้ทำให้สื่อของเวียดนามมองว่ามีผู้ติดตามระดับโลก ในเวลาเนี่ยเป็นหลักล้านล้านคน ยังคงใช้รูปทีมสาวไทยอยู่เป็นภาพหน้าปกนั้นทำให้ทีมชาติไทยเองเนี่ยได้เพียงแค่รอบ8ทีมสุดท้าย ซึ่งทำแบบนี้อาจจะไม่ให้เกียรติทีมชาติอื่นๆที่เป็นแชมป์โดยเนื้อข่าวดังกล่าวเนี่ยก็แปลในอารมณ์นี้นะว่าทีมแชมป์เองเขาควรจะได้ขึ้นปก ซึ่งปกติแล้วก็ควรเป็นอิตาลีในปี 2022 ตุรกีในปี 2023 แต่ถ้าปี 2024 ขึ้นรูปนี้ขึ้นมาเนี่ยสื่อของเวียดนามแฟนๆเวียดนามจะทำหน้าอย่างไร ซึ่งแอดยังคงตั้งข้อสงสัยไว้ว่า ถ้าเกิดบราซิลเป็นแชมป์แล้วขึ้นรูปนี้ระหว่างสาวไทยกับสาวบราซิล ขึ้นรูปนี้ขึ้นมา จะเกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งแฟนๆเวียดนามก็หยิบยกประเด็นนี้ออกมาพูดแล้ว เนื่องจากแอดคลิปเพียงแค่แป๊บเดียว พอไปตามกลุ่มจากทางเวียดนาม เวียดนามก็ขึ้นข่าวนี้แล้วเช่นเดียวกัน โดยในรอบที่แล้วขออนุญาตเท้าความก่อนในปี 2023 ขึ้นรูปทางขวาบนเนี่ยจะขึ้นรูปสาวไทยเอาไว้ใส่ชุดสีน้ำเงิน และในรอบนี้ มันเกิดเป็นข่าวเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยแหละถ้าใครได้ติดตามข่าวในช่วงเดือนกรกฎาคม หลังจากแฟนๆลูกยางชาวไทยต่างแชร์ภาพที่ชาวเน็ตเวียดนามคอมเมนต์ถึงเพจวอลเลย์บอลของโลก หรือว่า VolleyballWorld มีคนไทยทำหน้าที่เป็นแอดมินน่าขยะแขยงเป็นความอัปยศ ลองสามารถ search เป็นข่าว Google ได้ว่า ชาวเวียดนามหนึ่งคนเคยพูดเอาไว้แบบนี้จริงๆ และบอกว่าเป็นอะไรที่น่าขยะแขยง การที่มีแอดมินเป็นคนไทยน่าอัปยศทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยไม่พอใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีการพูดถึงเพิ่มเติมว่าแอดมินเพจ VolleyballWorld ได้ระบุว่าผู้จัดการเพจนี้มีคนไทย 15 คนรองลงมาเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 11 คน ซึ่งที่ผ่านมารายงานข่าวถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นส่วนใหญ่รวมใช้ภาพนักตบสาวไทย เป็นภาพหน้าปก 1 ปีติดต่อกัน ซึ่งทำให้ทางแฟนๆเวียดนาม พอรู้โอกาสนี้แล้วก็ถึงกับเงิบแล้วก็สะพรึงไปทีเดียว และยังไม่จบความวุ่นวายเพียงแค่เท่านี้ เนื่องจากแฟนๆเวียดนามเองเนี่ยพอรู้ตัวว่า แอดมินเพจเนี่ยเป็นคนไทยถึง 15 คน จึงมีการพูดเอาไว้เพิ่มเติมผ่านทางแฟนๆเวียดนามและสื่อเวียดนามบอกว่า VolleyballWorld อาจจะอัปเดตรูปปกหน้าใหม่เนี่ยเป็นรูปปกนี้แทนก็คือภาพซ้ายบน ก็คือสาวๆบราซิลถ่ายรูปกับสาวๆไทยแบบยิ้มน่ารักมากๆ โดยคราวนี้เองบราซิลเองเนี่ยเป็นคนเรียกสาวไทยมาถ่ายรูปร่วมกัน โดยไม่ต้องบอกว่ามีแอดมินเป็นคนไทยและลำเอียงอีกนะ และเขาก็บอกว่าฮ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 ่าเนื่องจากเขาจำได้ว่าแอดมินเขาได้แล้วเนี่ยเป็นคนไทย 15 รอบนี้บอกว่าบวกให้อีก 7 เป็น 22 คนไปเลย เป็นแอดมินไทยทั้งหมด ส่วนทางฝรั่งนั้นเขาไม่รู้ มีการตั้งกระทู้เอาไว้เป็นการล้อเลียนเนื่องจากนักกีฬาไทยเนี่ยพ่ายแพ้ต่อบราซิลมา จนมีคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า นักกีฬาไทยกับบราซิลเขาสนิทกันต่างหากแต่แฟนคลับกันเนี่ยเขาอาจจะฉีกกันไม่เหลือสักชิ้นดีก็ได้ เนื่องจากนักกีฬาเนี่ยเขาสนิทกันเป็นเรื่องปกติก็คือมิตรภาพระดับโลก แต่แฟนๆชาวไทยอาจจะไม่พอใจแฟนๆบราซิลก็ได้ เนื่องจากนักกีฬาบราซิลชนะไทยนะครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่านักกีฬาไทยเองอาจจะไม่ได้เปลี่ยนภาพหน้าปกเป็นภาพนี้ก็ได้ เนื่องจากทาง VolleyballWorld ยังคงใช้ภาพเดิมอยู่ ก็คือภาพในปี 2023 แล้วก็คงมองว่าต้องรอดูเลยว่า VolleyballWorld จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้หรือไม่ หรือว่ารอให้บราซิล ซึ่งเป็นแชมป์ในรายการนี้ใน VNL2024 จึงขึ้นรูปนี้แทน น่าจะสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ เนื่องจากบราซิลชนะมาแล้ว 13 นัดยังไม่เคยแพ้ใคร และทางนักกีฬาบราซิลก็ตั้งความคาดหมายไว้ว่า จากการแข่งขันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2 นัด รอบ 4 ทีมจนถึงรอบ 2 ทีมสุดท้ายคือรอบชิง เขาต้องการคว้าชนะให้ถึง 15 นัดติดต่อกันด้วยนะครับ ทีนี้แฟนๆเวียดนามมีการตั้งกระทู้แบบนี้ และมีการหยิบยกประเด็นว่าสาวๆบราซิลเนี่ยเข้าไปขอถ่ายรูปจากนักกีฬาไทยนั้นจริงหรือไม่ แอดจะไปหาข้อมูลจากทางช่างภาพ FIVB มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงภาพเนี่ยที่มันออกมาน่ารักมากๆ ระหว่างสาวบราซิลกับสาวไทยนั้น เกิดขึ้นจากบราซิลขอถ่ายรูปด้วย หรือว่าสาวไทยขอถ่ายรูปด้วย โดยเป็นกลายเป็นโมเมนต์เนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากในระดับโลกแล้วว่า ภาพแห่งความประทับใจเกิดขึ้นจากทางช่างภาพ FIVB ที่มีชื่อว่าคุณเอ็ดดี้บอกว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามในระดับโลกเสมอ ทำให้แฟนๆชาวไทยและแฟนๆอาเซียนมองว่าเป็นภาพที่ดี เป็นภาพที่สวย เป็นภาพแห่งความประทับใจ จิตใจแล้วก็ฝีมือของนักกีฬาเองเนี่ยควรได้รับคำชื่นชม และควรนำไปแบ่งปันในระดับโลกต่อไป เป็นภาพที่สวยงามสุดยอดตากล้องระดับโลก และขอสอบถามหน่อยนะ ว่าบราซิลเนี่ยสาวๆพวกเขาเนี่ยมาขอถ่ายรูปสาวไทย หรือว่าสาวไทยเนี่ยเรียกสาวๆบราซิลมาขอถ่ายรูปน่ารักมากๆเลย จนทำให้ทางนักข่าว และรวมถึงช่างภาพ FIVB รู้คำตอบชัดเจน ว่าเป็นในฝั่งของไทยเนี่ยแหละ ที่เรียกสาวๆบราซิลขอไปถ่ายรูป เนื่องจากอาจจะมีโมเมนต์บางส่วนที่สาวๆบราซิลเนี่ยมีการทำสัญลักษณ์มือว่าขอไปถ่ายรูปได้ไหม เนื่องจากสาวๆไทยเนี่ยเห็นอีกโมเมนต์หนึ่งคือขอเข้าไปกวักสาวๆบราซิลมาถ่ายรูปด้วย ถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยแปลว่าคนไทยรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ถึงแม้ว่าโมเมนต์นี้จะหาได้ยาก แต่กลายเป็นโมเมนต์ระดับโลกไปแล้ว สาวๆบราซิลกับสาวๆไทยนานๆจะถ่ายรูปกันแบบนี้ ซึ่งปกติมันหาได้ยากมากๆ แต่โมเมนต์นี้เกิดขึ้นในฝั่งของไทยกับบราซิล แต่ถามในมุมกลับกันว่า นักกีฬาเวียดนามจะสามารถแข่งขันในระดับโลกเหมือนกับไทยได้หรือไม่ ต้องรอไปลุ้นว่า FIVB Challenge Cup 2024 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 4-7 กรกฎาคมเขาสามารถผ่านฟิลิปปินส์ไปได้ แต่เหลือทีมชั้นนำระดับโลกถึง 2 ทีม เขาจะสามารถคว้าชนะทั้ง2นัดได้หรือไม่ ถ้าเขาเป็นแชมป์ในรายการนี้ เขาจะสามารถมาแข่งขันร่วมกับไทยใน VNL 2025 เพราะว่าทางฝรั่งสื่อต่างชาติมีการรายงานว่า ถ้าสาวๆเวียดนามต้องการเป็นแชมป์ในรายการ FIVB Challenge Cup 2024 ต้องชนะทั้งหมด 3 นัด และเข้ามาสู่เกมในการแข่งขันใน VNL 2025 ซึ่งในตัวแอดมินนั้นมองว่าถ้าทีมเวียดนามสามารถทะลุมาได้ และเขาเองมาแข่งขันใน VNL 2025 จะได้มีทีมเอเชียเพิ่มเป็น 5 ทีมนะครับ ส่วนประเด็นที่คอมเมนต์เวียดนามเขาดราม่าเอาไว้รวมถึงเขาล้อเลียนอะไรไว้ ก็ต้องมาดูเกมในการแข่งขันว่าเขาจะสามารถพาทีมชาติเวียดนามของเขากับการเชียร์ทีมชาติเวียดนามทะลุไปจนถึง VNL 2025 ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน KOUKI Studio ด้วยนะครับ